หรือว่าคลิกเนี่ยเฮ้ย
Tung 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 sahur.
หัวใจแทบตุกตัก
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
Hey hi ทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Tung Tung Nightmare เขาบอกว่าเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมีมที่ชื่อว่า tung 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 sahur หรือว่ามันเป็นมีมที่มาจากประเทศอินโดนีเซียนั่นเอง เขาบอกว่าถ้าหากใครไม่ตื่นมาทำข้าวซาฮูแล้วก็จะถูกสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า tung tung sahur ขู่ขวัญเฮ้ยไอตัวตุงตุงมันคืออะไรกันแน่ทุกคน และมันอาจจะน่ากลัวขนาดไหนเราลองไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าอุ้ยทุกคนตอนนี้เหมือนเรากำลังตื่นนอนเลย ไหนดูหน่อยสิเราหยิบมือถือได้ไหมเนี่ย อุ้ย ทำอะไรได้ไหมเนี่ย ลุกได้ไหม ลุกก็ไม่ได้ อุ้ย เสียงนาฬิกาแจ้งเตือนตอนตี 3ไหนดูสิ ลองรับก่อนนะทุกคนปึ๊บมันบอกว่า อ๋อ ตอนนี้มันเป็นเวลาสำหรับซาฮูแล้ว แต่ว่า ฉันน่ะเพิ่งนอนไปตอนตี 1เอง โอ้ย ตอนนี้ตาแทบจะปิดอีกรอบแล้ว ฉันว่าฉันกลับไปนอนดีกว่า อุ๊ย นี่ไง เรากด spacebar เพื่อหยุด นี่หยุดเลย โอ้ยเพิ่งนอนตอนตี 1แล้วตื่นตอนตี 3อ่ะ เราหลับต่อก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งทุกคนถ้าเราไม่กินข้าวซาฮูอ่ะหลับเลย นี่ เอากดแล้วหลับหรือยัง นี่ไง เฮ้ย มีคนเคาะ หรือว่าแม่เราหรือเปล่า แม่เรากำลังเรียกเราหรือเปล่า เฮ้ย ใครเป็นคนเคาะประตูน่ะ ตอนเนี้ยในบ้านเนี้ยมีฉันคนเดียวนะ ใครอะทุกคน นอนต่อดีกว่าไม่ต้องไปสนใจดีกว่าเนาะ อุ๊ย ตอนนี้เช้าแล้วเหรอ หรือว่าไม่ใช่เราลุกมาดูประตูหรือเปล่า ว้าย เฮ้ย ทำไมไอตัวตรงซาฮูมาโผล่เนี่ย ทำไมเหรอ โอ้ย โอ้โห โอ้โห รอยยิ้มเธอ โอ้ย เอ้า tung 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 sahur ตีอะทุกคน เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย มันคือที่ไหนกันแน่เนี่ย เราต้องหาอะไรเนี่ยที่เนี่ยทุกคน เดี๋ยวกันนะ ลองเดินสำรวจก่อน อุ๊ย ขวาร้าย ซ้ายดี ไปซ้ายแล้วกัน โอ้มีแต่ทางแยก อุ๊ย เราวิ่งได้ นี่ไง โอเค วิ่งเลย เราต้อง save stamina ไว้หรือเปล่า เราจะเจอตัวอะไรไหม นู่นอะไรอ่ะ มีอะไรตรงโต๊ะนู้นด้วยทุกคน กระดาษเหรอ เขาบอกว่าให้หาซาฮูฟูสหรือว่าข้าวซาฮู6อันมาวางไว้ตรงนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวเรารีบไปหาข้าวซาฮูก่อน เฮ้ย แล้วมันพาเรามาที่ไหนก็ไม่รู้ว่าทุกคน เหมือนเป็นห้องทดลองอะไรก็ไม่รู้เลย นี่เขาบอกว่า ให้ระวังซาฮู ให้ระวังไม่ใช่ซาฮูสิ ให้ระวังตุงตุง เอ้ย ตุงตุงตรงตรง เอ๊ะ มันเรียกยังไงเนี่ย ลืมชื่อแล้วเนี่ย นี่ไงทุกคนข้าวซาฮู นี่ไงเนี่ยเราเจอ1อันแล้ว เก็บไงอ่ะ อ๋อเก็บไงอ่ะหรือว่าคิงเนี่ยเฮ้ย หัวใจเต้นตุกตัก เฮ้ย ไอ้ตกซาคูมาแล้วอ่ะทุกคน แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงโอ้โหวิ่งแบบ slow motion วิ่งแบบ slow motion โอ้โหเราสามารถจุ๊บมันได้ไหมถ้าเราจุ๊บโอ๊ย มันขังไม่ให้เราเข้าโอ้ my god นึกว่าเข้าได้ เดี๋ยวขอจุ๊บขอจุ๊บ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  จุ๊บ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 มันมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บทุกคนตันเหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งตันนะอย่าเพิ่งตัน ไปทางนี้ไปทางนี้ ไปทางนี้ ไปทางนี้นี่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  ทางนี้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  มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมันปิดไม่ให้เราไปอ่ะเราทำยังไงล่ะ มันอย่างเงี้ยแหละมานี่ไงนี่ไงนี่ไงเราเจอข้าวซาฮูอีกอันแล้ว โอเค โอเคแล้วค่อยกระดึบกระดึบกระดึบเอ้ยนี่ไม่ใช่ข้าวซาฮูดิมันคืออะไรอ่ะ หรือมันเป็นข้าวเหมือนกันน่ะ ว้ายว้ายโอ้ย มันจูไม่ได้ทุกคนเกมนี้แล้วประตูมันก็ดันปิดแล้วดูดิ แต่ว่าข้อดีคือไอ้มันวิ่งช้าเราวิ่งไวกว่ามันเราเดินไวกว่า โอเคเราเดินไวกว่า เราต้องจุกทุกคนเราต้องจุก หาทางจุกก่อน มายังนี่ไงมาแล้วมาแล้ว หาทางจุกหาทางจุก เฮ้ยแต่มันเดินช่องแคบอย่างนี้ไม่ได้ปะ นี่ไงมันเดินช่องแคบนี้ไม่ได้ อุ้ยนี่ไงข้าวซาฮูอุ้ยได้2 อันแล้ว3แล้วทุกคน3เนี่ย3แล้ว อุ้ยนี่อะไรอ่ะ น้ำหมอน้ำดื่ม4อ๋อมันนับเป็นซาฮูเหมือนกันทุกคน หรือว่าซาฮูมันไม่จำเป็นต้องเป็นข้าวอย่างเดียวแต่ว่าเป็นอาหารที่เขากินตอนรุ่งสางหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราลองหานี่นี่นี่เจออีกอันแล้วเจออีกอันแล้ว นี่อีกอันนึงนี่ เฮ้ย ที่จำได้ว่ามันมีอันสุดท้ายตรงที่เราเจอไอ้ซาฮูน่ะ tung tung sahur อ่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะเราต้องกลับไปที่เดิมให้ได้ นี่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  นี่ไง ครบแล้ว แล้วเราจะเข้าห้องนี้ยังไงอ่ะ อ๋อฉันต้องการขวานทุกคน โอเค เราต้องหาขวาน ลองหาขวานก่อนนะเฮ้ยเอามันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้เฮ้ย เฮ้ยออกไปไงอ่ะ โอ้มันเจอเราแล้วโอเคถึงจังหวะที่เราต้องจุกเราต้องหาช่องแคบมะละกาก่อนทุกคน หาช่องแคบ ช่องแคบไปไหน ไปไหน ไปไหนเนี่ย อุ้ยเสียงอยู่ใกล้หูมาก มันน่าจะตามเราอยู่ตามตูดต้อยๆอ่ะ หาก่อนขวานขวานขวาน ขวานอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเหมือนทางนี้เรามาแล้วปะ โอ้โห โอ้โห จำทางไม่ได้ด้วยอะทุกคนทำไงดี ใครมีแผนที่ให้บ้าง ในนี้ ในนี้ ในนี้ทางตัน ว้าย นี่ไงทุกคน ตอนนี้เราเจอขวานแล้ว เหลือแค่เราจะจำทางได้หรือเปล่า แค่นั้นเอง อุ้ย ทางไปไหนเนี่ยต้อง save stamina ไว้นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเค เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว เรารีบเอาข้าวซาฮูไปวางไว้เลย นี่ วางไว้ โห มันจะมาเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห มันต้องใช้เวลาในการวางด้วยเหรอ มันจะมาหาเราไหมเนี่ย เร็วๆเร็วๆรีบวางสิ ไปตัวละครเราหรือว่าเรากำลังจัดจานไว้วางชิ้นนี้ที่หนึ่งชิ้นนี้สองเอาวางมุมซ้ายวางมุมขวา นี่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย แล้วยังไงต่อทุกคน หรือว่าเราต้องกิน อ๋อ โอเค spacebar เพื่อนั่ง โอเค ตอนนี้เรานั่งเพื่อจะกินข้าวซาฮูแล้วทุกคนมา โอเค อุ้ย โอ้เรามีเวลากินแค่นั้นเหรอ โอเค อ๋อ หรือว่าเรา เฮ้ย ทำไมอ่ะ หมดเวลาเหรอ หรือว่า
Tung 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 sahur.
เอาสรุปว่าเราฝันเหรอทุกคน tung tung sahur มันกี่โมงแล้ววะฉันต้องการซาฮู โอเค เราดูนาฬิกาก่อน เฮ้ย อ๋อ ฉันต้องลุกไปเปิดไฟก่อน โอเค ตอนนี้เราเปิดไฟก่อน โอเค เปิดไฟแล้ว เราดูนาฬิกาหน่อย นี่มันตี 3เฮ้ย ขอบคุณมากๆ นี่ยังไม่สายเกินไปที่จะกินซาฮูอ่ะ โอ้ โอเค เราต้องรีบไปทำอะไรสักอย่าง อุ้ย อันเนี้ย ถ้าสมมติว่าเราไม่ตื่นมากินข้าวซาฮูจริงๆอ่ะ ก็จะมีไอ้ tung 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 sahur อ่ะมาคอยปลุกเราให้เราไปกินอย่างนี้จริงๆหรือเปล่า ถ้ามันมีจริงแล้วทุกคนมันก็หลอนกันนะเนี่ย แต่มีใครสงสัยหรือเปล่าว่า tung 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 sahur แล้วความจริงมันคืออะไร ซาฮูคือมื้ออาหารรุ่งสาง ก่อนที่ชาวมุสลิมจะทำการถือศีลอดจะต้องกินข้าวซาฮูก่อนนั่นเอง ถ้าหากว่าชาวมุสลิมไม่กินข้าวซาฮูจะทำให้การถือศีลอดนั้นนะเป็นเรื่องยากมากๆ เพราะว่าเขาอะจะต้องอดอาหารจนถึงพระอาทิตย์ตกดินกันเลยทีเดียวและในเกมเนี้ย Tung Tung Nightmare นั้นก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมีม tung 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 sahur ด้วยเช่นกันถ้าใครชอบเกมแบบนี้อีกหรือว่าอยากให้พี่แพตตี้เล่นเกมแปลกๆแบบนี้อีกช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ และช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วเราเจอกันอีกในเกมหน้า บ๊ายบาย